เฮ้ยคนดวงดีไปขี่กับพ้อเห็ดคนดวงซวยไปเก็บเห็ดกับเตะขี่พี่น้องเฮา มาพ้อควายงามกำไรเก่าบักอย่างงามเลยครับผม ควายคอกนี่ผมเคยมาถ่ายเทียหนึงแหละพี่น้องตอนนั้นสมัยนั้นมันยังน้อยๆอยู่นะครับผมมันยังโตน้อยๆอยู่พันได้ใหญ่เด้พี่น้อง มันจะอยู่กับแม่มัน อยู่กับแม่เขางามๆนะครับผมวันนี้มื้อนี้ตอนนั้นผมมาถ่ายมันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเพิ่นลงไฮ่ลงนาใหม่ๆนะครับผมแล้วก็มันยังโตน้อยๆอยู่เด้พี่น้องเฮา อันนี้แม่นางเด้นี่แม่นางเด้นี่พี่น้องเฮาสวยๆเบิ่งกำไลดูพุ่น กำไลเก่าหน้าหลังนะครับผมสวยงามมันมีน้องเด้พี่น้อง งวดวังหันมีแต่โตมันเด้ งวดวังหันจะมีแต่โตนี่นะครับตัวน้องนี่ยังน้อยๆอยู่ตอนนั้น ตัวน้องนี่ยังน้อยๆอยู่เด้พี่น้องเฮาบาดนี้1 ปีผ่านไปพี่น้องเฮาน้องนี่ใหญ่เหรอ เนี่ยน้องนี่ใหญ่เหรอพุ่น ขวัญหาบแอกเห็นว่าพุ่นล่ะ โอ้ยบักสวยงามเลยเรื่องอีกต่างหาก เรื่องอีกต่างหากครับเห็นบ่เนี่ยนั่นตัวแม่เด้เนี่ย ตัวแม่ทั้งสองเด้พี่น้องเฮาเนี่ยตอนนั้นตัวนั้นยังน้อยๆอยู่เดี๋ยวผมมาไทยนะครับ ยังน้อยๆอยู่นะครับผมตัวนี้ก็ซ้ำตัวนั่นแหละนะครับผมตอนผมมาไทยแต่ว่าวันนี้1 ปีผ่านไป ตัวนี้ใหญ่ขึ้นแล้วตัวนั้นมาเป็นควายนี่แทนนะครับผม วิวัฒนาการนะครับพี่น้องเฮาแต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ปานใดเด้อพี่น้องตัวนี้ก็คือว่า ยังบ่ทันได้นั่นดอกเพราะว่า คอกนี่ยังมีที่เด็ดกว่านั้นนะครับพี่น้องอันนี้คือตัวลูกเพิ่น กำไรเก่ามาหน้าหลังคอกนี่ยังมีที่เด็ดกว่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ที่เด็ดคือหยังพุ่นแม่อยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง พุ่นล่ะแม่อยู่ไกลๆนะครับผม แม่ควายเขา สวยโบราณนะครับผมที่ ตอนนั้นผมได้เว้ากับเจ้าของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ลูกเถิกเด้ เพิ่นอยากจะให้ลูกตัวแม่นั่นออกมาเป็นลูกเถิกคันได้ลูกออกมาเป็นลูกเถิกเพิ่นสิเอาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง แม่เราเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่เราเบิ่งเขางามแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง แม่ควายเขางามเขาสวยเลยล่ะนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่พี่น้อง นี่ที่ผมเคยได้เว้ากับเจ้าของเพิ่น ตอนผมมาไทยที่แรกเพิ่นว่า อยากให้ได้ออกมาเป็นตัวเถิก ถ้าได้ลูกออกมาเป็นตัวเถิกนี่เราสิเอาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นอยากได้ลูกเถิกนำแม่ตัวนี้เพราะว่าแกเคย แม่เราเคยให้ลูกเถิกมาตัวนึงแล้วแล้วก็ไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วอยู่ทางกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ก็ยังอยากได้ลูกเถิกอีกนะครับพี่น้องแต่ว่า เราก็ให้ลูกแม่มานะครับผมนั่นตัวนั้นนั่นตัวนั้นพี่น้องเฮาตัวอยู่ไกลๆนั่นเห็นบ่นั่น ให้ลูกแม่มานะครับ นี่ตัวนี้เราก็เลยว่าอยากให้ได้เป็นลูกเถิก ก็ผมก็เอาใจซอยเล่าอยู่นะพี่น้องเฮาถ้ามันว่าออกมาเป็นตัวเถือกอีหลีนี่ มันสิเป็นควายพ่อพันธุ์บัก สวยงามเลยเด้ กับควายแม่เขาเล่ เขาขั้นซ้อนใหญ่เล่ๆจังซี่นะครับพี่น้องเฮา เนี่ยเห็นบ่นี่ สังเกตว่าพ่อพันธุ์ที่เขาพี่เพิ่นพากันเอาไปประกวดนำสนามที่ว่าเราเป็นมันสิเป็นเขาตกๆลงทั้งข้าง ที่ผมถามว่าเขาหยังเขาขั้นซ้อนใหญ่ขั้นซ้อนใหญ่ที่ว่า เจ้าของควายนำฟาร์มควายงามๆเพิ่นบอก มาจากแม่เขาจังซี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่นี่เขาสวยแฮงบ่พี่น้องว่า นี่คือแม่ควายเขาสวยต้นตำรับ แม่พันธุ์ ถ้าได้ไปใส่พอสูงๆพองามๆใหญ่ๆแล้ว ได้บักเถือกออกมาสิเป็นควายงามครับพี่น้องเฮานี่เห็นบ่นี่ นี่คือแม่ควายเขาสวยเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ เขางามอีหลีผมก็ลุ้นนำเพิ่นแหล้วลุ้นให้เพิ่นได้ลูกเถือกนะครับ แต่ว่าตอนผมมาตอนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งจะใส่ ตอนนี้มันก็เวลาผ่านไปก็ประมาณ บ่ทันได้พอปีหรอกพี่น้องประมาณ8 เดือน7 เดือน8 เดือนนะครับ ก็มาลุ้นเบิ่งว่าเนี่ยอีก 2-3 เดือนมาอาจจะมีควายน้อย นอนอยู่นำนี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็เฮาก็จังมาลุ้นว่ามันสิเป็นตัวเถิกหรือเป็นตัวแม่เพราะว่าผู้เจ้าของเพิ่นน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ลูกเถิก ก็ลุ้นนำเพิ่นไปนะครับพี่น้องเฮาแต่ว่าก็ ตอนนี้ก็ <laughs> แม่เราส่งเมื่อยส่งเงาแล้วล่ะพี่น้องเฮาเราก็ใกล้สิออกแล้วล่ะนะครับผม แม่ควายเขาสวยเด้อพี่น้องเด้อควายเขาสวย เราอีสาน เราอุทัยเก่า โบราณเลยเด้อพี่น้องนี่แหละควายเขาสวยเขาขั้นซ้อนใหญ่เล่ยักน้อยเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามเลย กรฮักคนค้นชีวิตครับ